จะให้มันรีดน้ำมันออกนะครับ เออสวยแล้วดู โอเค อันนี้พอแล้วครับ โอเคแล้ว เดี๋ยวจะให้มันใส่น้ำมันก่อน แก๊ส นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะไป ซอยกันรอรอเย็นรอเย็นรอเย็นก่อนนะครับ รอเย็นนิดนึง เจอใหญ่มันมันรีบขาดเลยเว้ย โอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปพัดไปพัดไปพัดจะพัดเองนะครับเดี๋ยวผมขอลำก่อน เดี๋ยวเราจะผัด กระหล่ำกัน กระหล่ำหมูกรอบโอเคเนาะ จ้ะเดี๋ยวต่อไปเราก็พัด เตรียมพัดนะครับเนาะ ต้องใช้ปืนยิง ต้องใช้ปืนยิง มันถึงจะเข้า เพราะเรื่องของเรา มันจะเศร้ายังไง กระทะลองกัน จะลองนะพอพึ่งกระทะมา <coughs> อร่อยเมนูนี้อร่อยครับ ใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่หลายดอกมันจะมาแทบ ใส่กระเทียมลงไปให้มันหอมหน่อย แล้วค่อยๆบรรจง กัน โอ้หอมมากเลย พริกเทียมกลีบใหญ่ ที่ต้องใช้กระเทียมกลีบน้อย อร่อยหรือ รำ จากนั้นนะครับ พอกระเทียมกระเทียมหอมแล้ว เราก็จะใส่ ใส่ ใส่กระหล่ำลงไป ใส่แล้วก็เร่งไฟด้วยเด้อ หลังจากนั้น เราก็พิถีพิถันหน่อย แล้วที่ค่อยๆ ใส่หมูกรอบลงไป หลังจากนั้นพอไฟร้อนเกินไป เราก็ใส่ เครื่องปรุงลงไปปั๊บปั๊บปั๊บแม็กกี้ แวว แล้วก็น้ำปลา เราสุดยอด จากนั้นก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย จากนั้นต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยโอ้โห เดี๋ยวก็อร่อย ด้วยรสดี โอ้โห จากนั้นก็ใส่ น้ำส้มสายชูสักหน่อย เอาหน่อย ไม่เปรี้ยว จากนั้นก็จะอร่อยสุดยอด อย่าไปทุกหลายทุกหลายไม่อร่อย จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไป รสชาติใดๆ ไม่เหมือนกับเราทำเองแม่นบ่ กระหล่ำหมูกรอบ ทุกอย่างนี้ เรา อย่าไป ทำตามเขา เราทำของเรา ที่คิดว่าอร่อย โอ้โห จริงๆไม่ต้องเอเป็นหมูสามชั้นธรรมดาก็พอแล้วครับ หมูกรอบแล้ว คือความชอบของเราไง ชิมสักหน่อยเพื่อความอร่อยสุดเลย สุดยอดเลย เดี๋ยว พอพอปิดไปไป แต่ความจริงเนี่ยผม ผมผมจะใส่ผักทีหลัง แล้วก็คือ ครึ่งสุกครึ่งดิบอะจะอร่อยมากกว่านี้ แต่นี่อร่อยสุดยอดแล้วขยำข้าวแซ่บหลาย จากนั้น ผมก็จะตักใส่จาน เพื่อความอิ่มสำราญของเรานะพี่น้อง สำคัญหรอว่า แต่หมูกรอบก็มีรสชาติที่ว่า โอ้ โอ้แขนหลวม แขนมันหลวม โอ้โห ขอตักก่อนนะครับเด้อ นี่ ผักกะหล่ำหมูกรอบ โอเคนะ ขอบคุณครับที่ชมคลิป สวัสดีครับ อร่อยกับ ยศพัฒน์เด้อน้ำบ่าวคนนั้นก็ได้ จ้าสวัสดีจ้า